สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาดูคริปโตกันนะ เราจะมาดูคริปโตกันนะครับ ในวันที่ตลาดหุ้นปิด ตลาด Forex ปิดนะ แต่มีตลาดตลาดเดียวที่เขายังไม่มีวันปิดในตอนนี้นะ <laughs> คือตลาดคริปโตนะครับ คือตลาดคริปโตแล้วก็คนก็หันมาสนใจลงทุนในคริปโตเยอะนะ เยอะนะ ซึ่งในคริปโตนี่เราก็มีตัว reference นะฮะ ตัวที่จะบอกว่ามันจะขึ้นหรือลงนี่ดูได้ ถ้าดูตัวนี้ก็ reference ได้พอสมควร นั่นคือคือตัว BITCOIN นะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะ BITCOIN เนี่ยมีการขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกรานะ ขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกรานะครับ จากจุดต่ำสุดเนี่ยขึ้นมาจุดสูงสุดนะ ขึ้นมา สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ขึ้นมา สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า สอง วันล่าสุดตั้งแต่ประธานเฟดประกาศมานะ <laughs> โอ้โห โดนตบล่วงลงมาเลยนะ ตบล่วงลงมาแบบนี้ก็ โอ้โห อ่ะ คราวนี้เนี่ย เรามาดูกันว่ามัน มันย่อหรือเปล่า ย่อเพื่อจะ ย่อเพื่อจะไปต่อหรือว่าจะลงนะ เออ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค ถ้าเราจะดูเนี่ย เราต้องดู time frame มันนะ เพราะว่ามันจะเห็นแนวโน้มที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็รายใหญ่หรือวาฬเนี่ย เขาก็อยู่ใน time frame นี้แหละนะ ถามว่า time frame มันเป็นแนวโน้มอะไร เป็นแนวโน้ม sideway up ถูกปะ sideway up นะ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นอยู่ขึ้นอยู่ในกรอบนะ ขึ้นอยู่ในกรอบนะครับ ผมก็ตีแนวรับแนวต้านให้ทั้งหมดนะ ถามว่าจะได้เห็นไหมเนี่ย ไอ้สี่พัน สามพันเจ็ด สองพันแปด คงไม่ได้เห็นแล้วล่ะนะ คงไม่ได้เห็นแล้วล่ะนะครับ อืม แต่คราวนี้เนี่ย เรามาดูกันว่า อืม เขาย่อลงมาสองวันนี้ย่อจริงหรือย่อหลอกนะครับ ย่อจริงหรือย่อหลอก อืม ตอนนี้แนวรับก็อยู่นี่นะ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย นะ Time Frame Week เป็นไง Time Frame Week อ่ะ Time Frame Week ยังพอใจชื้นได้นะ เพราะว่ามีสองเขียวนะ มีสองเขียว ขึ้นมา ตึ้งๆนะ แล้วก็อ่าเราให้แนวต้านไปหน่อย แนวนี้นะครับ อืม เออ ใช้ได้นะ ใช้ได้นะครับ Time Frame Week แนวรับอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย เป็นเลขกลมๆนะ แนวต้านอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน กลมๆ กลมๆนะ อ่ะ โอเค มันมีการขัดแย้งกันละ มันมีการขัดแย้งกันละนะในในหลายๆ time frame นะครับ แต่ว่าใน time frame ใหญ่เนี่ยเห็นไหม เรายังมองว่ามันยังย่อตัวไม่จบนะ นี่ครับ มันขึ้น ย่อลงมาขึ้น ย่อลงมา ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราไปต่อปุ๊บ บริเวณตรงเนี้ย น่าสำคัญ น่าสนใจ แปดหมื่นเอ่อสองหมื่นแปดพันแปดร้อย สามหมื่นสองพันเก้าร้อยแนวเนี้ย น่าสนใจ นะ ถ้าลงมาแถวนี้นะ อืมนะครับ ถ้าลงมาแถวนี้น่าสนใจ ก็ลุ้นนะลุ้นให้มัน ให้มันย่อลงหน่อยนะครับลุ้นให้มันย่อลงหน่อย ถ้าย่อลงมาเราก็จะได้ต้นทุนที่ ถูกกว่านะ ถูกกว่านะครับ อืม ดู ย่อได้ที่ไหน อ่ะใช่เนี่ยแนวหกสิบเอ็ดจุดแปดพอดี นะสองหมื่นเนี่ย สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแนวหกสิบเอ็ดจุดแปดพอดีนะ หรือว่าถ้าย่อลงมาตรงนี้หมื่น เจ็ดพันหกร้อยอ่า ก็เป็นแนวที่น่าสนใจผมไฮไลท์เป็นสีเขียวให้แล้วกันนะ ไฮไลท์เป็นสีเขียว น่าสนใจนะ แนวนี้แหละ นะครับ แล้วพอมาดู time frame day time frame day เนี่ย มันยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่เห็นปะ ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะ ยังไม่เป็นขึ้นนะ เพราะว่า อันนี้เป็น high ใช่ไหม อันนี้เป็น low lower high นะ นี้ lower low ถ้าอันนี้มันไม่ขึ้นต่อเนี่ย มันก็จะเป็น lower high ถูกไหม ก็ลงแล้วเนี่ย เห็นปะ นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมองว่าเขาจะกลับตัวเนี่ยเขาต้องมายืนเหนือตรงนี้ แนวนี้ให้ได้ตึ๊ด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 ให้มันทะลุไอ้ตรงเนี้ยให้ได้ก่อน ใช่ไหม มันก็จะเป็น high low มันก็จะนับเปลี่ยนเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น high อันนี้ก็จะเป็น low อันนี้ก็จะเป็น higher high แบบนี้ นะครับ มองว่าจุดนี้เริ่มนับจากจุดนี้ มาตรงนี้แล้วก็ ขึ้นมาแบบนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาจะขึ้นหรือกลับตัวขึ้น จุดที่เอาไว้สังเกตก็คือว่า ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย อ่ะ มันต้องทะลุให้ได้นะครับสำหรับตัว BITCOIN ถ้ายังไม่ทะลุเราก็มองแค่ว่า มันเป็นการ เด้งขึ้นมาเพื่อลงต่อ มองภาพไหม เด้ง นี่แบบนี้ แบบนี้ เด้งเพื่อลงต่อแบบนี้นะครับ เด้งเพื่อลงต่อแบบนี้นะ สองทิศทางนะสองทิศทาง นะมีสองแผนเลยนะครับคือว่าถ้า ยังไม่สามารถยืนเหนือ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ได้ก็ยังไม่มองว่ายังไม่ใช่ขาขึ้นมองว่าแค่เด้งเฉยๆนะครับ อ่ะคราวนี้ ถ้าจะมองว่า หลุดตรงไหนแล้วจะลงต่อต้องดูที่ตรงนี้ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ถ้าหลุดนะถ้าหลุดก็จะลงต่อนั่นเองนะครับถ้าหลุดก็ลงต่อนั่นเอง โอเคนะครับประมาณนี้นะสำหรับตัว BITCOIN นะครับลุ้นนะให้เขายืนเหนือ อี เอ็ม เอ ให้ได้ก่อนณช่วงแรกนะครับณช่วงแรกลุ้นให้ยืนเหนือให้ได้ก่อนนะ โอเค ถามว่ามีจังหวะการเก็บหรือยัง ยัง นะ ถ้าเก็บผมจะรอแถวนี้ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจเนาะวันนี้ก็สวัสดีครับ